เวลามีเพศสัมพันธ์กับแฟนหรือเวลาช่วยตัวเองเสร็จแล้วเนี่ยหลั่งน้ำอสุจิออกมามันจะออกมาน้อยเกิดจากอะไรครับมีวิธีแก้ไหมครับ
คือมันน้อยกว่าเมื่อก่อน หรือว่าเราเข้าใจไปเองเทียบกับในหนังโป๊ว่าน้อย
อืม ค่ะ
คือต้องเข้าใจก่อนนะ คือไอ้พวกเวลาหนัง AV บางทีน้ำมันดูผิดปกติเวอร์วังมาก
<chuckles>
มันอาจจะของจริงมันอาจจะไม่ได้ปริมาณขนาดนี้ก็ได้
ค่ะ
คือแต่ละคนมันก็มีปริมาณที่มันแตกต่างกัน ซึ่งเวลาตัว volume หรือว่าปริมาณออกมาน้อยเนี่ย เรามักจะเจอได้ในกรณีที่มีเพศสัมพันธ์บ่อยๆ คือพอมันมีบ่อยแล้วมันถี่มาก
อืม
ร่างกายมันผลิตไม่ทันนึกออกไหม
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่หลั่งออกมามันก็จะน้อยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีเพศสัมพันธ์นานๆ
อืมอืม
แล้วค่อยมามีทีหนึ่งเนี่ยปริมาณมันก็จะเป็นปกติ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็อันดับที่2เนี่ย
ค่ะ
ในกลุ่มคนที่กังวลว่าน้ำที่มันออกมาน้อยเนี่ย บางทีมันอาจจะมีผลต่อความแข็งแรงของตัวอสุจิ ความเสี่ยงที่จะเป็นหมันในอนาคต เดี๋ยวจะมีลูกยาก พวกนี้ก็คือเน้นว่างดมีเพศสัมพันธ์ก่อนอย่างน้อยสัก 2-3 วันเนอะ
อืม
แล้วก็ไปตรวจเรื่องของความแข็งแรงของอสุจิกับคุณหมอได้นะคะ ก็จะบอกได้ว่า น้ำเชื้อของเราเนี่ยอสุจิแข็งแรงดีไหมค่ะ
ค่ะ
รักคืออะไร